สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ จากรุ่นสู่รุ่นความผูกพันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณภัทร ธีรดิษฐากุลครับ
ผมปีลาประธานพรครับ
ในรายการ Likeburi มีดีกดไลค์
มีดีกดไลค์ครับประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เจอกันเหมือนเคยกับเราสองคนนะครับ มานำเสนอเรื่องของโลกออนไลน์ โลกแห่งความเป็นจริง รวมทั้งหมดเลยนะฮะถือว่าน่าสนใจวันนี้มีหลายประเด็น
ใช่ฮะ
อย่างเรื่องของโชว์โป๊แลกกดไลค์
โอ้โห
ข่าวจากเมื่อวานนี้แล้วคุณภัทร
มีด้วย ดังมากเดี๋ยวนี้นะนักศึกษาหรือว่า
เออ
สาวๆเองพอดีว่าตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยมีไงโตมามันก็มีมันก็เลยบอกว่าเอ้ยมีแล้วอยากโชว์
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
กดไลค์ให้หน่อย
คุณภัทรไม่เอาใช่ไหมไม่มีนะไม่มีไม่
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีโชว์แลกกดไลค์นะ
ไม่มีนะครับ
เออนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้อีกวันหนึ่งถือว่ามีโครงการดีๆนะครับ NBC นะฮะก็ได้จัดอบรม Social Media เพื่อการประชาสัมพันธ์องค์กรอย่างยั่งยืนนะครับ จัดขึ้นครั้งนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งต่อเนื่องไปถึงรุ่นที่หกน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน Social Media นะฮะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะมีการจัดต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็มีทางหน่วยงานสำนักงานประกันสังคมนะครับ มาเข้าร่วมนะฮะแล้วก็ขอทักทายทุกท่านละกันที่กำลังนั่งอบรมอยู่ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะได้อบรมสักประมาณสามโมงครึ่ง
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวท่านจะมี
ทักเข้าไปเลยทักเข้าไป
ทักเลยทัก
โครงการ
ไอ้ติดต่อเข้าไปเลย
เลยนะครับ
บอกต่อขายตรง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่ sharp Likeburi เลยนะครับ ทักเลยครับ
ครับเห็นไหมเห็น
sharp Likeburi
ไปพบเจอ
เลยครับแฮชแท็กนะครับ Likeburi
แสน ทวิตเตอร์
โอ้
แต่ว่าแหมมันมาสักแสนคน
แต่เดี๋ยวย้ำก่อนว่า NBC นี่ไม่มีนะ
แล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้น YouTube
นะครับอ๋อตอนนี้ไม่มีนะแต่ว่าเรื่องราวดีๆยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
คืนนี้นะครับ
อย่างเรื่องของคุณเจมส์เรืองศักดิ์เนี่ย อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ
โหรายการนี้น่าสนใจนะฮะ
นำเสนอเรื่องราวความคืบหน้าเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่ทาง
พูดแต่เรื่องเทรนด์เทรนด์ ร้อนๆ
ด้านบันเทิงเนี่ยเขาได้เห็นไปก่อนเลย แต่วันนี้เรายังมีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับติดตามได้ในช่วงแรกครับ
เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย เอามาเล่าข่าว สุดยอดเลย
กดไลค์ครับ
เราแสดงอย่างเงี้ยพอเขาพูดเงี้ยเราแสดงความเห็นเรื่อง เรื่องเต้ากดไลค์ได้
เรากดไลค์เจมส์เรือง
ครับเขาบอกว่า
แบบก็ใส่เข้าไปแล้วก็
ศักดิ์นะครับ แล้วก็ใส่แท็กไลค์บุรี
ก็เสนอไป
ครับ
เก้าหน้าแฟนเพจที่ชายไทยต้องกดไลค์นี่หลายอันมากสมาคมนิยมนักศึกษา
นะครับ อ้าวมาแล้ว
ครับ
สมาคมนิยมสาวหมวยสมาคมนิยมสาวขาวอุ่นนั่นก็ว่าไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้
เยอะเลยนะ หวย X อะไรโอ้เต็มไปหมดเลยและแต่ละ
เรียกว่า
สมาคมมะม่วงอกร่อง
ภาพที่เห็นคุณพัฒน์โอ้โหเห็นแล้วตกใจ
ถูกใจหรือว่าไง
คือผู้ชายใช่ไหมเห็นถูกใจก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าพอดูไปแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าแฟนเพจชอบสาวลาวเนี่ยโอ้โหชอบ
เรียบร้อย
น่ารักเรียบร้อยสวยอันนี้สเปคเลย
ใช่
อันนั้นคืออาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งรอดอหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็มี
ครับ
แฟนแฟนพอสมควรตอนนี้มีข่าวคราวแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่เขาบอกว่าสาวๆที่อยู่ในหน้าแฟนเพจครั้งแรกก็แต่งตัวน่ารักน่ารักกระหนุ่มกระจิ๋ม นี่ชักเริ่มโชว์มากขึ้นหน้าอกหน้าใจ ถ่ายภาพลงมาบอกว่าขอไลค์หน่อยขอแชร์ให้หนูหน่อยมีอันหนึ่งมีคำพูดบอกว่าประสงค์ออกนมแต่ไม่ประสงค์ออกนามมีอย่างนี้ด้วย
ประสงค์ออกนมแต่ไม่ประสงค์ออกนาม
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์คือจะเป็นภาพที่ว่าผิวหน้ามาชีวิตเป็นยังไงหลายคนคลิกเข้าไปชม